เดี๋ยวหาไปร้องที่บ้านได้ ครับในช่วงต่อไปนะครับก็มีนักร้องจากคุณต๊อดวังน้อยนะครับก็ได้เคยพาศิลปินคนนี้มากราบพระอาจารย์แดงและวันนี้ก็มาร้องเพลง แสดงมุทิตาจิตให้กับพระอาจารย์แดงนำมาโดยคุณต๊อดวังน้อยนักโฆษณามือหนึ่งแห่งพระนครศรีอยุธยานะครับขอเชิญนะครับน้องโอ นะครับ เชิญแล้วนี่นะครับนักร้องศิลปินสาวสวยอีกท่านหนึ่งเชิญนะครับ เดี๋ยวจะให้ร้องสักกี่เพลง
แดงนะคะ
ครับน้องโอ๋นงพัฒน์กราบพระอาจารย์แดง ขอความเมตตาวันนี้เตรียมเพลงมาร้องถวาย4บทเพลงด้วยกันนะครับ ด้วยบทเพลงแรกนะครับ คือเห็นแล้วต้องกราบพระอาจารย์แดง นะครับด้วยเพลง รวยให้รวยเถิดหนอ มาขอพรแต่เช้าพระอาจารย์แดงวัดป้อมรามันจำได้เปล่าชื่อเพลงยาว2 โลครึ่ง
กราบสวัสดีนะคะพระอาจารย์แดงและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับสี่ผลงานเพลงนี้พี่ต๊อดนะคะพี่ต๊อดเป็นคนประพันธ์นะคะเป็นคนแต่งนะคะให้กับ
ครับที่กำลังถ่ายอยู่นี่นะ
ใช่
คุณต๊อดวังน้อย
ค่ะใช่ ค่ะ
เพลงรวยให้รวยเถิดหนอเข้ามาขอพรนะจ๊ะจะบอกให้โอเค ครับเรามาฟังนะครับผมที่ไม่เคยฟังเลยเพลงใหม่ล่าสุดนะครับจากค่าย ต๊อดวังน้อย
รวยให้รวยเถิดหนอเข้ามาขอ พร มามั่งมีนะเมตตาท่านดีที่พระอาจารย์แดงเวทมนต์ ทุกแขนงวิชาท่านแรงร่ำลือกัน เห็นผู้คนมากมายบ้างเศร้าใจเข้ามา มากราบวันทามุ่งเข้ามาขอพร เพราะทุกข์ใจให้เศร้าให้ท่าน ได้ปัดเป่า ให้มนต์บรรเทาแล้วมาลงนะหน้าทอง เพื่อให้มีเสน่ห์ให้มีคนสนเท ให้ร่ำให้รวยให้กิจการมั่นคง ให้ดวงดีไม่ตกให้มีโชคมีชัยไปไหนไกลๆให้คนรุมปอง รวยให้รวยถัดหนอเข้ามาขอพร ใจ ทุกทนมาขอพึ่งมนต์กับพระอาจารย์แดงที่วัดป้อม รามันเห็นคนพูดกัน ลั่นทั่วเมือง ท่านเมตตานะดีลือกันไปทุกที่ ลือทั่วกรุงศรีอยุธยา ท่านลงนะหน้าทองลือดังก้องไปไกลต่างชาติมากมายมุ่งเข้าไปขอพร ฉันเข้ามาคนหนึ่งเข้ามาพึ่งบารมีมากราบท่านนี้แล้วมาลงนะหน้าทอง ให้การงานมั่งมีแล้วรวยกันทั้งปี ให้ฉันโชคดีที่ได้มาขอพร รวยให้รวยถัดหนอเข้ามาขอ พร